สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดิน ชาวธาตุดินได้แก่ชาวราศี พฤษภ กันย์แล้วก็มังกรนะคะ คลิปนี้เป็นคลิป การดูแบบไทยๆนะคะ แล้วก็เป็น ดวงโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เพราะเป็นดวงโดยรวมนะคะ ส่วนวันที่เราพิมพ์ไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ ขอให้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ สิ่งใดที่ดีๆก็ให้เก็บไว้นะคะ สิ่งใดที่ไม่ดีก็ ให้ทิ้งไปนะคะ ขออนุญาตทำ คลิปเป็นเรื่องเล่านะคะ เพราะว่าไม่ชอบใช้เวลานานๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ มีคนแอบชอบคุณอยู่นะคะ แอบชอบ แอบสืบแอบส่องทางโซเชียลนะคะ แต่ ตอนนี้คุณอาจจะ ในตอนนั้น คุณอาจจะยังไม่โสดนะคะ แต่ตอนนี้คุณโสดแล้ว เขาแอบส่องคุณทุกวันนะคะ คนที่ใช่มักจะมาในเวลาที่ใช่นะคะ New Love นะคะ New Love ของคุณมาแล้วนะคะ บางคนก็มีคนเก่ากลับมาได้ด้วยนะคะ อาจจะเป็นคนเก่าแต่มาในเวอร์ชั่นใหม่นะคะ แต่บางท่านก็ เป็นคนใหม่จริงๆเลยนะคะ เขาอาจจะมาทางสายเพื่อน บางทีเรา ออกไปงานสังคมไปงานต่างๆแล้วเจอ คนคนนี้บ่อยๆนะคะ หรือเขาอาจจะเป็น เพื่อนของเพื่อนก็ได้นะคะ ความรักครั้งนี้เขา มีใจที่ บริสุทธิ์กับคุณนะคะ สำหรับบางท่าน คนเดิมๆก็ อาจจะยังวนเวียนอยู่นะคะ บางคนก็ มีมาทั้งสองทาง ทั้งเก่าแล้วก็ใหม่นะคะ คุณจะมีความรัก เป็นแบบ ผู้ใหญ่นะคะ คือ คุณจะรู้สึก ถูกชะตากับคนคนนี้ อาจจะเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนคุย แล้วก็ คุยกันแล้วสบายใจ เกิดความ รู้สึกดีๆ ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะคะ เป็นรักแบบผู้ใหญ่นะคะ เติมเต็มให้กันและกันนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย แต่ความรักคือ คุณได้ผ่านอะไรมามากแล้ว ทำให้คุณกับเขาเข้าใจกันได้ง่าย คืออยากอยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่านะคะ คุณจะได้เจอคนแล้วเจอแล้วร่ำรวยนะคะ ทำมาหากินแล้วร่ำรวยรุ่งเรืองเป็นความรักที่ถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะ บางคนอาจจะเจอความรักทางไกลอายุน้อยกว่านะคะ ต่างชาติ ต่างศาสนาต่างอายุนะคะแต่ความรักมันไม่ได้แตกต่างกันนะคะ มันผสมกลมกลืนกันไปนะคะ อาจต้องใช้ความพยายามนิดนึงนะคะ เพราะว่า อายุมันต่างกันนะคะ หรือบางคนอยู่ห่างไกลกัน แนะนำให้คุยกันและสื่อสารกันทุกวันนะคะ แต่ถ้าเจอกันแล้ว ก็ให้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันนะคะ ความรักจะได้ยืนยาวนะคะ คุณมีความซื่อสัตย์ต่อกันนะคะ แต่ก็พยายามสร้างบุญร่วมกันด้วยนะคะ ที่ผ่านมาอาจจะเจอความรักทางไกลหรือคนนี้อาจจะทำงานเกี่ยวกับรถ หรืออาจจะเป็นเจ้าของกิจการ หรืออาจจะทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เขาอาจจะมีความมั่นคงทางการเงินก็ได้นะคะ หรือทำงานอยู่ในองค์กรต่างชาติต่างภาษานะคะ แต่คุณจะไม่รีบนะคะ คุณจะใช้เวลาสักหน่อยนะคะ เพราะว่าคุณได้ผ่านอะไรมาเยอะแล้วนะคะ ที่ผ่านมาบางคนก็รักเพศเดียวกันหรือรักต่างวัยนะคะ คุณรู้สึกน้อยใจในความรักที่ผ่านมานะคะ หรือจะเป็นเขาก็ได้นะคะ บางคนอาจจะรู้สึกเดียวดาย ต่างคนต่างคิดกันไปเองอะนะคะ หรือบางคนก็มีคนมาแทรกมาซ้อนความสัมพันธ์ บางคนก็ไปเจอคนที่มีเสน่ห์ เขาอาจจะดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ได้ด้วยนะคะ แต่คุณจะไม่ตามเขาแล้วนะคะ คุณจะนิ่งๆแล้ว คุณเริ่มทำใจแล้ว เริ่มอยู่ได้แล้วนะคะ คุณมีคนใหม่เข้ามานะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณเคยปฏิเสธเขามาก่อนแล้วก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่คุณห่างหายกันไปนานแล้วนะคะ มีคนส่องคุณนะคะ มีคนเก่าๆแอบส่องคุณด้วยนะคะ หรือคนคนนี้เขาแอบส่องคุณจากสื่อโซเชียลก็ได้นะคะ แอบชอบแอบปลื้มคุณนะคะ แต่ตอนนั้นๆคุณอาจจะไม่โสดนะคะ เขาก็จะไม่เข้ามาวุ่นวายนะคะ แต่ตอนนี้คุณโสดแล้ว เขาก็พยายามแอบส่องคุณนะคะ คนคนนี้เป็นคนจริงจัง เป็นคนชัดเจน บางคนอาจจะเจอคนในสายงานเดียวกันก็ได้นะคะ หรือองค์กรเดียวกันก็ได้ อาจจะมีคนมาบอกรักเราในอนาคตนะคะ มีคนที่วัยหนุ่มวัยกลางคน เป็นคนที่เป็นหนุ่มวัยกลางคนนะคะ รูปร่างสูงใหญ่ไหล่กว้าง เป็นคนที่ เดินทางบ่อยนะคะ ทำงานเกี่ยวกับรถก็ได้นะคะการขนส่งเป็นแอร์เป็นสจ๊วตนะคะ คนนี้ค่อนข้างมีโก้นะคะ เขาค่อนข้างจะนิ่งๆและ เขาจะ ไม่วุ่นวายนะคะ แต่ เขา ชัดเจนกับคุณนะคะ เขา อาจจะทำงานเกี่ยวกับราชการ เป็นผู้พิพากษา ผู้ให้คำปรึกษาด้านกฎหมาย เป็น เพื่อน เป็นกัลยาณมิตร หรืออาจจะเป็นคนที่ ห่างไกลกัน เป็นคนเดิมๆได้ด้วยนะคะสำหรับบางคนนะคะ เขารู้สึกว่าคุณทำให้เขามีความสุขมากเลยนะคะ เขารู้สึกชื่นชอบและชอบคุณมากมากๆนะคะ เขาบอกว่าการเจอคุณมันเหมือนเป็นพรหมลิขิตเป็นโชคชะตาของเขาเลยนะคะ คนคนนี้อาจจะเคยเสียใจหรือเจ็บปวด หรืออาจจะ เป็นคนเดิมๆได้ด้วยนะ ที่เคยทำให้ คุณผิดหวังทำให้เกิดความผิดพลาดไว้กับคุณนะคะ แล้วเกิดความเสียดายคุณนะคะ เขา อยากกลับมาเฝ้ารอคุณและอยากกลับ มาสานต่อกับ คุณนะคะ หรือ คุณเคยทุ่มเทให้กับเขาที่ผ่านมานะคะ หรืออาจจะเป็นรักสามเศร้านะคะ หรือเกิดจากความไม่เข้าใจกันก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือคุณทำดีกับเขาทุกอย่าง แล้วเขาเพิ่งจะมา รู้สึกตัวก็ได้นะคะ จะมีคนอายุน้อยน้อยเข้ามาหาคุณด้วยนะคะ เขาอยากสร้างเนื้อสร้างตัวกับคุณ มีคนที่เขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ แต่ คนเก่าเขาก็พยายามง้อคุณนะ เขารู้แล้วว่าคุณคือคนที่ใช่และชัดเจนสำหรับเขา เขาอยากกลับมานะคะ อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ อยาก ทำให้มันดีกว่าเดิมนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่นะคะ ก็ต้องปล่อยกันไป เพื่อที่เราจะได้เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นกับ สิ่งใหม่ๆนะคะ คนใหม่ที่จะเข้ามาก็พร้อม แต่เขามีความเก่ง มีความสามารถ คนคนนี้เขา ปลื้มคุณนะคะ เขาอยากคุย อยากพูดกับคุณ อยากสื่อสารกับคุณ เขาอยาก แต่ถ้าใครนะที่มีความรักอยู่ไกลนะคะ ก็แปลว่า เขาคิดวางแผนที่จะเดินทางมาพบคุณนะคะ แต่ถ้าอยู่ใกล้กันก็คือ เขาอยากใกล้ชิด อยากพูดคุย กับคุณนะคะ เพราะเขาปลื้มคุณมานานแล้วนะคะ คนคนนี้เขามีความชัดเจนและรักจริงนะคะ เขาบอกว่า คุณนี่แหละคือคนที่ใช่ที่สุดและชัดเจนที่สุด เขาพยายามจะสร้างเนื้อสร้างตัวกับคุณนะคะ ตอนนี้คุณอาจจะนิ่งๆนะคะ เพราะทุกอย่างคุณอยากได้ความรักที่ชัดเจนนะคะ ความรักที่ดี ความรักที่งดงามนะ แต่คุณเข้มแข็งมากขึ้นนะคะ ดูแลตัวเองมากขึ้น บางท่านก็จะเจอทั้งคนใหม่และคนเก่าก็ยังวนเวียนอยู่นะคะสำหรับบางท่านอาจจะมีโอกาสได้พูดได้คุยได้พัฒนาความสัมพันธ์กันนะคะ บางคนก็อาจจะเป็นคนเดิมๆที่เขารู้สึกผิดกับคุณนะคะ เขาตัดคุณไม่ขาดนะคะ ชาวธาตุดินมันถึงเวลาแล้วนะคะ ที่จะมีคนเข้ามาเติมเต็มให้ความรักให้ความอบอุ่น คนนี้ค่อนข้างมั่นคงรวมทั้งคนเดิมๆด้วยนะคะ แต่จะมีเพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะ ที่จะเป็นผู้ชนะนะคะ และจักรวาลก็จะเหวี่ยงคนที่ไม่ใช่ออกไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะสำหรับชาวธาตุดิน ถ้าใครชอบการดูแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ